ขออนุญาตพูดถึงคอนโดนิดนึงดีกว่าคุณผู้ชมข้างหลังแบงคอกโพสต์ในวันนี้ผมเห็นอย่างเต็มหน้าสีอะไรคุณแจ็ค
สีเขียวงามสง่าครับผม
โอ้โหมี
เขียวขจ
นี่
คอนีโดแต่เป็นคอนโดที่อยู่ใจกลางสุขุมวิท
สดชื่น
ราคากำลังโอเค และที่สำคัญคอนโดที่เราพูดถึงอยู่นี่คือ Park 24 เขามีพื้นที่สวนนะครับที่สีเขียวมากกว่า
ฮะ
อ
โอ้โห
80% ผมือ่านแล้วตอนแรกก็ตกใจ
ม
เอ๊ะ เรื่องนี้มันจะจริงหรือไม่อะนะฮะแล้วมันอยู่ระหว่างซอย
ครับ
22 กับ 24 คือมันลัดทะลุกันเลย และอยู่หลังเอ็มโพเรียม
อ่า
1 และ
โอ้โหเลิศเลิศ
3 ถ้าจำไม่ผิด นะแล้วก็เลยเชิญเนี่ยนะผู้ที่ริเริ่มโครงการนี้มาคุยกับเราในเช้านี้ว่าผมสามารถขอสักห้องฟรีได้หรือไม่นะครับขอต้อนรับคุณปีครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าพ่อ
ไม่ใช่ป่าปีคุณปี
อ๋อไม่ใช่ปาปีนะครับผม
พี่ปีถามนิดนึงว่าตอนที่คิดถึงโครงการนี้ทำไมถึงให้มันต้องให้มันเป็นสีเขียวทั้งหมดเพราะอะไร
ครับ คือมันเริ่มต้นจากว่าเรามองนะครับว่าคนอยู่คอนโดเนี่ยในชีวิตปัจจุบันเนี่ยแน่นอนพื้นที่ห้องเนี่ยมันไม่ใหญ่นัก
ครับ ครับ
นะครับสิ่งที่หายไปก็คือความเป็นบรรยากาศสีเขียวความร่มรื่นนะครับ
ครับ
ซึ่งทุกๆคอนโดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้เพราะพื้นที่ที่ดินทุกวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าราคาที่ดินเนี่ยมันปรับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราจะมาดูว่าเราจะทำคอนโดอันนึงแล้วก็ยังให้ส่วนกลางที่มันมี
ครับ
environment ที่คนอยู่อาศัยรู้สึกดีได้เนี่ยแน่นอนเราก็คงต้องหาพื้นที่ที่ใหญ่
ครับ
ครับ
นะครับแล้วต้องอยู่ใจกลางเมืองด้วย
ค่ะ
อืม
เราโชคดีที่เราไปสามารถที่ไปหาที่ดินแปลงนี้มานะครับซึ่งเป็นคิดว่าเป็นที่ดินแปลงใจกลางเมืองแปลงสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดละคือ 12 ไร่
ครับ ครับ
อือหือ
12 ไร่ด้วยกัน
ครับผม
โหใหญ่มากอ่ะ
ครับผม
มันจะเชื่อมระหว่างซอย 22 กับ 24 เลย
ใช่ครับซอย
ชนเลย
ชนกันอยู่ตรงกลางของเรานะครับแล้วเราห่างจากเอ็มโพเรียมไปประมาณแค่
ว้าว
500 เมตร
เอ็มโพเรียม 1
หนึ่งครับผม
อืม
ครับ
ซึ่งจากเอ็มโพเรียม1เนี่ยก็จะมีการขยายต่อไปเอ็มโพเรียม2กับเอ็มโพเรียม3ในอนาคตนะครับหลังจากที่เอ็มโพเรียมพัฒนาเสร็จแล้วในบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นใจกลางเมืองแห่งใหม่ของประเทศไทย
ครับ ครับ
มีทั้งศูนย์การค้า มีทั้งโรงแรม มีทั้ง service apartment นะครับแล้วจริงๆจากจุดเดิมเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของชาวต่างประเทศอยู่เยอะอีกด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าพื้นที่นี้เมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราตั้งใจจะพัฒนาโครงการให้เป็นโครงการที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับตั้งแต่สถาปัตยกรรมไปเรื่องของระบบสาธารณูปโภคไปเรื่องของ
ครับ
Facility ที่เป็นcommon area ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างสระว่ายน้ำเนี่ยเราทำไว้อย่างในที่เห็นอยู่บนทีวีเนี่ยนะครับอยู่ชั้นบนสุดคือชั้น
อืม ครับ
50 นะครับ
ครับ
สระว่ายน้ำอยู่ชั้น 50
ใช่เป็นสระว่ายน้ำที่สูงที่สุดในประเทศไทยยาว
อืม
40 เมตร
อ
โอ้โห
โอ้
ครับ
ืม
โห
แจ็คลงไปคนหนึ่งสระก็ล้นแล้วล่ะ
แล้ว อย่างที่พี่วู้ดดี้บอกอะฮะว่าคอนโดนี้เนี่ยคือแตกต่างจากที่อื่นเลยคือเหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติมันหมายถึงยังไงฮะ
ครับ ก็เรามีสวนนะครับอย่างพื้นที่คอนโดทั้งหมดเนี่ย12 ไร่
ครับ
ครับ
เป็นพื้นที่ตึกจริงๆแค่ 2 ไร่ที่เหลือเป็น Open Space นะครับเพราะเราที่จอดรถเนี่ยเอาไปอยู่ใต้ดินหมด
ค่ะ
อ๋อ
เวลาเราขับรถเข้ามาในโครงการเนี่ยเราจะพบว่าเอ้ยที่นี่แปลกกว่าที่อื่นแทนที่จะมองเห็นแต่ตึกเนี่ยเรามองเห็นแต่ต้นไม้นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีจำนวนยูนิตต่อฟลอร์เล็กมากคือมีแค่ 12 ยูนิตต่อฟลอร์
ครับ
อืม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปิดประตูลิฟต์ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นห้องแค่จำนวนจำกัด
ครับ
แต่โครงการเราสูงว่าเราต้องการทำให้ลูกค้าเราเนี่ยได้สามารถ enjoy บรรยากาศ enjoy view
อืม
นะครับที่อยู่ในมุมสูงของกรุงเทพ
ค่ะ แล้วใน
สวนนี่กี่ไร่
สวนเนี่ยประมาณเกือบ10 ไร่
ใกล้กับสวนเบญจกิติป่ะฮะ
ใช่ครับ
ใกล้เคียงกันไหมฮะไซส์
จริงๆแล้วเบญจกิติใหญ่กว่าเราหน่อยหนึ่งเพราะว่าของเขาประมาณ 20 กว่าไร่
ครับ
ของเราสามารถ jog ได้ไหม
ก็ได้นะครับในโครงการก็มี jogging track รอบโครงการได้เลยครับ
โอ้
แล้วอย่างนี้ในส่วนของห้องนะคะมีแบบไหนบ้างอะคะ
ครับ ห้องเราเริ่มต้นจากขนาดเล็กสุดคือ 28 ตารางเมตรนะครับ
ครับ
ราคาเริ่มต้น 4 ล้านบาท 1 ห้องนอนนะครับ
อืม
แต่เราก็ออกแบบเผื่อไว้หลาย ๆ อย่าง ก็คือว่าเราสามารถเอาห้องของเราเนี่ยมา combine ติดกัน
ครับ
จาก 1 ห้องนอนเป็น
อืม
2 ห้องนอน เพราะว่าเราพบว่าลูกค้าของเราเนี่ยหลาย ๆ รายเนี่ยเป็นการซื้อเพื่อเผื่ออนาคตเผื่อลูกหลานนะครับ
อืม
ซึ่งลูกหลานเนี่ยอาจจะวันแรกเนี่ยไม่ได้มาอยู่ เพราะลูกยังเด็กอยู่นะครับ อีก 10 ปีมาอยู่เนี่ยเราสามารถทำเป็นห้องใหญ่ได้ แต่ตอนนี้ห้องเล็ก ๆ เนี่ยเป็นที่ต้องการในแง่ของการปล่อยเช่า
ครับ
นะครับเราก็สามารถปล่อยเช่าได้ราคาค่าเช่าที่ค่อนข้างดี
ค่ะ อือ
อืม
ครับ
ฮึ
แล้วอย่างคอนโดผมที่เมืองทองตอนนี้ที่ผมอยู่เนี่ยผมสามารถเอาไป turn ที่สุขุมวิทได้ไหม
เพิ่มเงินได้ครับเพิ่มเงิน
<laughs>
พอฟังแล้วน่าสนใจนะบอสนะ
ได้ไหมคุณพี่ปี
ยินดียินดีให้เพิ่มเงินเพิ่มเงินได้
ก็ไปขายก่อน
เพิ่มเงินนิดนึง
เนี่ยเชิญพี่ปีมาเพราะเราทั้ง3คนจะ turn บ้านและคอน
ใช่
เอออยากได้อ่ะ
โดเนี่ย ไปอยู่ที่ Park 24
เออ
ขอบพระคุณ
บริษัทพราวสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ไหมเอ่ย
โอ้ยินดีอย่างยิ่งครับสำหรับ3คนนี้เท่านั้นนะฮะ
เพิ่มตังค์เพิ่มตังค์นิดหน่อย
ไม่ฟังดูแล้วผมมีความรู้สึกมันใจกลางที่สุดแล้วอ่ะ
ใช่ครับผมแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
work ด้วยโอ้โหสุขุมวิท
เออ
ครับ
ขนมาเลยคุณแม่คุณยายบิ
ได้
น่าสนใจมากอ่ะ
ลเบิลมาให้หมด
มาให้หมด
นะฮะ
บอกพี่เป๊กสิซื้อคอนโดสักหลังพี่เป๊กเขาชอบอยู่บ้านหรือคอนโด
เนาะ เขาชอบอยู่บ้านแต่ว่าก็นะก็ซื้อไว้ให้
แต่นี่หลังเอ็มโพเรียมสองอันเลย
ซื้อไว้ให้เราจะเป็นอะไรไปใช่ไหมยังไง
อ่ะ
ให้ลูกก็ได้ให้ลูกให้ลูก
เราก็ต้องเอาไว้ก่อนใช่เอาให้ลูก
เออ
เออ
บอกเลยว่าถ้าซื้อ Park 24 ให้อย่างอื่นอยากได้อะไรก็เอาไปเลย
โอ้โห
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึง
<laughs> หมายถึงอะไร
เออ
หมายถึงอยากไปเล่นอะไรอยากไปเที่ยวไหนก็ไปเหอะนะ
อ๋อ
เฮ้ยจะดีเหรอ
ครับ
เอา ไม่ดีไม่ดีเอางี้ดีกว่าคำถามสุดท้ายทำไมคนที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อคอนโดอยู่นะครับถึงต้องเลือก
ครับ
Park 24
ก็คิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีนะครับ คือเราเป็นโครงการที่เป็นโอกาสสุดท้ายละที่เราสามารถที่จะเข้ามาอยู่ใจกลางกรุงเทพในบรรยากาศสวนใหญ่ขนาดนี้นะครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ
ครับ
อีก 2 วันเนี่ยเราจะจัดงานใหญ่ที่พารากอนฮอลล์
ครับ
ครับ
นะครับ ก็จะเป็นการเปิดตัวโครงการ คนที่เข้ามาซื้อในโครงการก็สามารถที่จะได้ benefit ต่างๆ มากมายนะครับ มี iPad Air 100 เครื่องรุ่นใหม่เลย
อุ๊ย
จับฉลากให้นะครับก็ประมาณสักโอกาส
อืม
20% chance ที่จะได้ครับ
โอ
เออนะค้รับก็คอยติดตามที่พาร์คพารากอนวัน
อืม เฮ้ย iPad Air ด้วย
วันอาทิตย์นี้ครับ
อาทิตย์นี้นะครับ
อ้อยไม่ว่างอ่ะ
พารากอนฮอลล์ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต่อสายตรงหาพี่ปี
ครับ
พี่ปีได้นะครับเช้านี้ขอบคุณพี่ปีนะฮะจากพราวที่แวะมาตื่นมาคุยกับเราในเช้านี้ขอบคุณมาก
ได้ครับผม ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
สวัสดีครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ผม
ครับ
แล้วใครที่สนใจคอนโดใจกลางเมืองอันนี้ถือว่า
ค่ะ
ครับบอส
สุดยอดจริงๆเราเลยนำเสนอคุณผู้ชมทุกทราบได้รับทราบนะครับ
ใช่ ครับบอสครับ